Nissan Navara Caliber Sportech นะคะ คันนี้ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ได้มาเป็นปี สิบแปด เกียร์ออโต้เบาะหนัง ใครตามหาอยู่กดดูกดติดตามไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องมัดกระบะถูกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สาวก Nissan Navara รออยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ วันนี้นะคะพามาชมกับ Nissan Navara Caliber นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Sportech ปี สองพันสิบแปด นะคะ ปกติเราจะมาเจอเจอกันในส่วนของ Black Edition นะคะ วันนี้มี Sportech เข้ามานะคะ ยกสูงเกียร์ออโต้เบาะหนัง เลขไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ เลขไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน อยากฟังราคากันแล้วใช่ไหมคะ คันนี้ราคาก็แค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้รถ Nissan Navara Caliber นะคะ ตัวนี้เป็น สองจุดห้า Sportech นะคะ เครื่องยนต์ ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo ปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน นะคะ เกียร์ออโต้เบาะหนังใช้งานง่ายขับสบายๆนะคะ ได้เป็นกระบะยกสูงด้วยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ sport bar เรียบร้อยแล้วนะคะ สีดำดุดันนะคะ ตัวล้อแม็กตัวนี้ได้เป็น two-tone ด้วยนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วหล่อเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวพาดูรายละเอียดตัวรถกันคร่าวๆก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าของ Nissan Navara เนี่ยเขาจะเป็นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ผ่านการชงนะคะ เป็นรถสภาพเพิ่งเข้ามานะคะ เกาะป้ายทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์นะคะ ตัวนี้พาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะ ตัวนี้เดี๋ยวจะมีการเก็บงานให้ทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ใสยังไม่สวยนะ เดี๋ยวขอเวลาอีกสัก สองสาม วันนะคะ ถ้ายังอยู่นะอาจจะมารีวิวซ้ำให้นะคะ ตัวนี้นะคะดวงไฟนะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้เป็น daytime running นะ เดี๋ยวจะเปิดสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ แล้วก็ตัวปุ่มสตาร์ทนะ ตัวนี้จะเป็น push start เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าถือกุญแจไว้นะคะ แล้วก็สามารถกดปุ่มได้เลยนะคะ การล็อกรถนะ เวลาสตาร์ทก็กดเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดที่ปุ่ม push start ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด นะคะอ่ะมาดูรายละเอียดตัวรถในส่วนของตัวอื่นๆนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็น อ่า เป็น เป็นเหลี่ยมเป็นสันนะคะ ตรงนี้นะ สองอันตรงนี้ ตัว Caliber จะไม่มีสติกเกอร์เหมือน Black Edition นะคะ ก็จะแตกต่างกัน แต่เราได้ sport bar มาจุกๆ สวยๆ เลยนะคะ ตัวนี้สเกิร์ตด้านล่างใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ ครอบด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ มากันต่อในส่วนของล้อและยางนะคะ ตัวนี้ได้ยางมาเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นยางเดิมติดมากับตัวรถเลยจากโรงงานนะคะ ดิสเบรกล้อหน้ามีให้นะคะ ตัวนี้ตัวแม็กนะคะ เป็นแม็ก two-tone นะคะ นี่เป็นสภาพรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ตัวแม็กเนี่ยไม่มีรอยเฉี่ยวมาเลยนะคะ ยางได้เป็นปี สองพันสิบแปด แม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ตัวยางซีรีส์ยางจะเป็น สองห้าห้าทับหกสิบ นะคะ อาร์ สิบแปด เนาะ ช่วงล่างยังแน่นๆหนึบๆนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ กระจกมองมองข้างเป็นสีโครเมียมนะคะ มากันต่อในส่วนของมือจับนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลย เพราะว่ามันเริ่มไม่สวยละ เดี๋ยวเปลี่ยนของใหม่ให้เลยนะคะ ตัวนี้ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกันสาดทั้งสี่บานนะคะ ด้านล่างกับบันไดสวยๆเลย ไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวนะคะ ไม่มีรอยชนมาเลยนะคะ มากันที่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแม็กลายเดียวกันทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของตรงซุ้มล้อเนี่ยก็จะมี ตีโป่งไว้นะคะ ก็อันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าก็จะมีการ มีร่องรอยนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บงานให้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าสภาพออกมาเดี๋ยวใสสวยปิ๊งแน่นอนนะคะ ตัวนี้ sport bar ใหญ่โตนะคะ คล้ายๆกับตัว Rocco นะคะ แต่ตัวนี้เป็นของ Navara นะคะ นี่ก็จะมีตัวหนังสือ Sportech นะคะ เป็นรุ่นของเขานะ สวยๆเลย สติกเกอร์ด้านหลัง Caliber นะคะ ตัวนี้ก็สติกเกอร์เดิมแท้นะคะ มาดูในส่วนของไฟนะคะ ไฟหลังตัวนี้ไม่มีริ้วรอยนะ ไม่มีรอยขนแมวเลยนะคะ เดี๋ยวสติกเกอร์สีชมพูนี้เดี๋ยวจะเอาออกให้นะคะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาในตัวเรียบร้อยเลยนะคะ เวลาเราใส่เกียร์ถอยตัวนี้ก็สามารถมองเห็นด้านหลังได้อย่างชัดเจนนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ นี่รถสภาพเพิ่งเข้านะคะ ตัวนี้ใส่แม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะอ่ะเดี๋ยวพาดูอึ๊บข้างหลัง อึ๊บ อ่า นี่นะคะ พาดูหัวน็อตต่างๆนะคะ ของด้านท้ายนะคะ ไม่มีรอยเปิดเลยนะคะ สีไม่มีถลอกนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ ตัวนี้ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่มีรถย้อมแมวให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะ ตัวเลขตัวเครื่องนะคะ จะตรงไปกับในเล่มให้ลูกค้านะคะ สบายใจหายห่วงนะคะ ซื้อขายกันเนาะอ่ะมาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ นี่คำว่า Sportech จะมีทั้งสองฝั่งเลยซ้ายและขวานะคะ sport bar อันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มากับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะ กระจกเดิมแท้นิสสันของโรงงานทุกบานทุก ใบเลยนะคะ มากันในส่วนของด้านในนะคะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำทูโทนนะคะ ตัดด้วยสีเทาอ่อนนะคะ ไม่ถึงกับขาวนะ จะเป็นสีเทาอ่อนนะคะ ปีกเบาะค่อนข้างสวยงามเลยนะคะ อันนี้เป็นรถที่สภาพเพิ่งเข้านะคะ ย้ำอีกครั้งว่าตัวนี้ยังไม่ได้ชงนะคะ ยังไม่ได้ผ่านการชงมา ด้านหลังนะคะ ก็จะมีแอร์ให้ผู้โดยสารแถวที่สองด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ร้อนแน่นอน หลังคาสูงโปร่งโล่งสบายนะคะ นิสสันเนี่ยเขาจะโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของห้องโดยสารนะคะ ที่ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ โดยเฉพาะของรถเก๋งเนี่ยลองไปสังเกตดูได้นะคะ ถึงแม้เครื่องยนต์จะเล็กแต่ห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างใหญ่โตนะคะ มาดูในส่วนของแผงประตูนะคะ ที่วางแขนตัวนี้บุนุ่มหุ้มหนังนะคะ ด้วยหนังสีดำแล้วก็เดินด้ายเป็นสีขาวนะคะ มีตรงนี้ด้วยนะคะ ให้ความรู้สึกสปอร์ตขึ้นไปอีกนะคะนี่ ด้านในนะคะ เจ้าของเดิมใส่พรมกระดุมสีดำตัดขอบสีดำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะสามารถ อ่า ตัวนี้ยัง ตัวนี้สามารถกดเปิดปิดตัวรถได้เลยนะคะ ในส่วนของเบ้ามือจับนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้รู้สึกว่าไม่สวยแล้วนะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เลื่อนรับสายโทรเข้าโทรออกได้ที่ปุ่มนะคะ อยู่ทางด้านขวา ตัวนี้ก็จะสามารถเลือกฟังก์ชันนะคะ ขึ้นลงนะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นในส่วนของเลือกเมนูนะคะอ่ะหน้าจอ ตัวนี้นะคะ สองหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นเองลูกค้า ไมล์น้อยมากๆนะคะ ไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน กว่าเท่านั้นนะคะ เบาะหนังด้วย เบาะหนังทูโทนนะคะ ดำเทาสวยๆเลยนะ ตัวนี้ไม่พอได้มาเป็นเกียร์ออโต้ ปุ่มสตาร์ทมือด้วยนะคะ ตัวนิสสันนะคะ แผ่นเพจเขาจะอยู่ด้านขวาหน้าตรงนี้นะคะ นี่พาดูรายละเอียดของแผงประตูฝั่งคนขับนะคะ ใช้งานหนักๆมากที่สุดจะเป็นฝั่งคนขับเป็นหลักนะคะ ลูกค้าก็ลองสังเกตดูนะ อ่ะ มาดูในส่วนของปุ่มสตาร์ทนะคะ ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือ ตัวหน้าจอตัวนี้อ่ะเดี๋ยวขอเนี่ยสตาร์ทก่อน กดเหยียบเบรกนะคะ นี่เขาก็จะขึ้นว่าอ่ะเราเปิดประตูอยู่นะด้านขวานะคะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่า สตาร์ทเรียบร้อยนะคะ หน้าจอก็แสดงขึ้นนะคะ นี่ ตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ โหมด โหมด ก็สามารถลบ เพิ่มในส่วนของแรงลมนะคะ ตัวนี้ ใช้งานง่ายๆนะ ตัวนี้ก็เป็นระบบสัมผัสเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นระบบสัมผัสละ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาเข้า เกียร์ อาร์ นะคะ มันก็จะเป็นกล้องขึ้นมาให้ที่หน้าจอนะคะ กระจกตัวนี้เป็นออโต้ด้วยนี่นะคะ เป็นกระจกตัดแสงออโต้ด้วยนะคะ ภายในสภาพดีมากนะคะ รถแค่ สองหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะคะอ่ะเปิด เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องรอ นี่นะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ สตาร์ทเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ daytime มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ไฟมันก็นี่นะคะกลางวันอาจจะมองยากนิดนึงนะคะ แต่ว่ากลางคืนใสแน่นอนนะ ตัวนี้นะคะห้องเครื่องนะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ แน่นๆ หนึบๆ ตึบๆ อยู่เลยนะคะ นี่ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ รถเป็นปี สองพันสิบแปด ใช้งานมาอยู่ที่ สองหมื่นกับสี่พัน กิโลนะคะ ด้านหน้าตัวนี้มันจะติดพลาสติกนะคะทำให้มองไม่เห็นคานหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างแทนเนาะ ข้างล่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีรอยบุบนะลูกค้า ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะคะ หัวน็อตต่างๆ สวยงามนะ ตัวนี้มาร์คแต้มสีเดิมโรงงานยังมีให้เห็นอยู่หัวน็อตต่างๆนะคะ อันนี้แผ่นกันความร้อนเขาก็จะเป็นลายแบบคล้ายๆใยสังเคราะห์แบบนี้นะคะ โดยรวมคือสภาพอาจจะไม่ได้สะอาดแต่ว่าก็ยังสวยงามนะคะ ตัวนี้ไอ้ที่ค้ำฝากระโปรงเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ตอนแรกก็หาไม่เจอเนาะ มันไปอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ จะไม่เหมือนกับพวก ดีแม็ก หรือว่าพวก Toyota นะคะ อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Nissan Navara นะคะ สองจุดห้า สองจุดห้า Sportech นะคะ คันนี้สีดำปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่ง นะคะ ก็อาจจะมีเศษประมาณนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางมาดูรถได้นะคะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ กรุงเทพมหานคร จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องกลัวเลย มีบริการซื้อขายออนไลน์อยู่แล้วนะคะ มีไฟแนนซ์ให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สิบ ธนาคารนะคะ ที่นี่เราเป็นบริษัทใหญ่นะ ดูแลครอบคลุมทุกอาชีพนะคะสำหรับวันนี้มัดขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาอัปเดตในส่วนของรถกระบะสวยๆกัน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ